ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มา คุยกันเรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นะครับ ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของผมนี่จะเป็นเยียนะครับ ก็นำเข้าจาก ชั้นหลานนะครับ มหานครนะครับ ของจักรินนะครับ พาจักรินมาเนาะ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ มาดูพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น ไก่รุ่นนะครับ ดูพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เจ้าเยียอาชานะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ถามมาว่ามีลูกมัน แบ่งไหมก็มีนะครับ แต่ว่ามันยังเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่นี้ผมนำมา ใส่ใหม่นะครับ แม่ มนเด้งนะครับ นี้กำลังไข่อยู่นะครับโน่นนะครับ น่าจะได้สัก5 ฟองนะครับ อันนี้ ตอนนี้ยังเป็นพ่อพันธุ์หลักอยู่นะครับ ก็น้องที่ถามมาว่า จะเพาะ พัฒนาไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ ก็ จะเน้นสายไหนนะครับ ของผมก็มีสาย บ้านๆนะครับ หรือสาย ที่ดังนะครับ ก็เคยนำเข้ามาหมดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ว่า ตอนนี้เราจะมีทุน เยอะทุนน้อยนะครับ ก็ยอมรับว่า ไก่ ยุคสมัยนี้นะครับ ยุคโลกออนไลน์เนาะ ก็จะเป็นประเภทสายเลือดดีๆดังๆนะครับ จะขายง่ายนะครับ อันนี้ในความคิดของผมนะครับ ที่ได้เห็นมานะครับ ก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สายดังนี้จะขายง่ายนะครับ ก็ มันมีสายเลือดดีๆเนาะ นำมาพัฒนาง่ายนะครับ แต่ว่าสายเลือดดังด้วยก็ต้องดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสายเลือดดีๆนี้จะดีทุกตัวนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ ก็เหมือนกันครับสายบ้านๆของผมก็มีนะครับ แต่สายบ้านๆนี้คือจะ เสียเวลาตรงที่เราต้องรอนะครับ ต้องรอให้คนรู้จักนะครับ อย่างน้อยก็ต้องรอ รุ่นลูกๆนะครับ อย่างน้อยก็ 7-8 เดือนนะครับ คนถึงจะเห็นจะติดตามเรานะครับ ว่าบางท่านที่มี คนติดตามเยอะอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ จะสายไหนเนาะ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ถามมาก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ต้องดูเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับ ยุคสมัยนี้อาหารแพงเนาะ ก็การลงทุนนะครับ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่า ยุคสมัยนี้เราก็น่าจะค่อยๆลงทุนไปนะครับ เพราะว่าคนทำคนเพาะพัฒนาก็เยอะนะครับ ทำให้คู่แข่งเราเยอะนะครับ ก็ของผมไม่ใช่ว่าจะขาย ดีอะไรนะครับ ก็พอมีลูกค้านะครับ พอมี ได้ส่งกับเขานะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกนะครับ ตรงนี้ผมจะ มีฟาร์มหมูนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ นี่เจ้าเอียทองนะครับ นี่ครับ เจ้าเอียทอง นี่ นะครับ นำเข้ากับแม่สายสอมีสุวรรณนะครับ น่าจะเริ่มไข่สักหนึ่งฟองละ นะครับ เอียทองก็จะเป็นสายมาล่อลำวงนะครับ ตัวนี้ก็ฝากน้องๆหรือคนที่ทำใหม่นะครับ ก็ ค่อยๆหานะครับ ใจเย็นๆนะครับ หา ที่เราชอบนะครับ แนวทาง ที่เราชอบจริงๆนะครับ มาพัฒนามันจะง่ายนะครับ การทำไก่นะครับ <laughs> เหมือนก็วัดดวงไปนะครับ บางครั้งแม่ดีพ่อดีก็ลูกออกมา ไม่ดีก็มีนะครับ ของผมก็มีครับ การทำนะครับ เพราะพัฒนาก็ หามาเติมเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะครับ กันมาตลอดนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณครับ